วิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริหารธุรกิจ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช รับผู้จบมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รับผู้จบ ปวช 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนนักศึกษารวม 387 คน มีครูและบุคลากรรวม 68 คน โดยในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช จัดการเรียนการสอนในระบบปกติจำนวน 5 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาการบัญชี 2. สาขาวิชาการตลาด 3. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 4. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก 5. สาขาวิชาการโรงแรม และจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีจำนวน 1 สาขาวิชา ได้แก่สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สำหรับระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จัดการเรียนการสอนในระบบปกติจำนวน 5 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาการบัญชี 2. สาขาวิชาการตลาด 3. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ 4. สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก 5. สาขาวิชาการโรงแรม และจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีจำนวน 3 สาขาวิชา 4 สาขางานได้แก่ 1. สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ และสาขางานธุรกิจอาหารและบริการ 2. สาขาวิชาธุรกิจความงาม สาขางานธุรกิจสปา และ 3. สาขาวิชาเทคนิคการจัดการอาคาร ทั้งนี้เพื่อสร้างโอกาสสู่เส้นทางวิชาชีพที่หลากหลาย สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของวิทยาลัย ในการเป็นผู้สร้างโอกาสสู่การอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ ทั้งในเส้นทางวิชาชีพ และการเป็นผู้ประกอบการ ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นพลเมืองสร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์นวัตกรรม และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ผ่านเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นำในระดับประเทศ และกำลังขยายความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศต่อไป ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีผู้สำเร็จการศึกษาที่จะเข้ารับประกาศนียบัตรและระเบียนแสดงผลการเรียนรวมทั้งสิ้น 156 คน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 3 จำนวน 82 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2 จำนวน 74 คน
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน วิทยาลัยแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเรา บ้านหลังนี้อยู่ด้วยความอบอุ่นความเป็นกันเองครับไม่เคยเสียใจครับที่เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ตลอดเวลา2 ปีครับที่ได้มาอยู่รั้ว น้ำเงินส้มนะครับ ได้มีความทรงจำดีๆ มากมายครับที่เกิดขึ้นในรั้ว วิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
ดิฉันเข้ามาศึกษาวิทยาลัยแห่งนี้ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล1ตั้งแต่ม.ต้นๆเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 ปี ความรู้สึกค่อนข้างที่จะมีมากๆ
การเรียนสายอาชีพนะคะ ช่วยให้ดิฉันนะคะมีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับด้านการทำงานในอนาคต มันเป็นการเรียนรู้ที่ดิฉันรู้สึกว่าท้าทายมั่นใจ มีความกระตือรือร้นที่จะต่อสู้ในทุกวันให้ประสบความสำเร็จ
พอได้เข้ามาเรียนนะครับรู้สึกประทับใจหลายๆอย่างครับทั้งการเรียน ทั้งคณะอาจารย์ทุกคนที่ช่วยเหลือทุกอย่างพยายาม ช่วยแก้ไขทุกอย่างครับ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมได้รับประสบการณ์มากมายตลอดการเรียนที่นี่ทำให้ผมได้เติบโตมาเป็นผมในทุกวันนี้กลุ่มพวกผมทำกิจกรรมต่างๆทำให้ผมได้เรียนรู้และได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำครับ
สถาบันแห่งนี้ให้ทั้งเพื่อนมิตรภาพ ความทรงจำดีๆ ความรู้ที่ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียน บางครั้งดิฉันประสบปัญหา ไม่ใช่แค่ปัญหาในเรื่องของการศึกษา แต่เป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาชีวิตที่พบเจอ แต่ก็ได้อาจารย์ของวิทยาลัย ให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือและคอยให้กำลังใจทำให้ดิฉันผ่านปัญหาณจุดนั้นมาได้ค่ะ
ไม่ว่าวันนี้เราจะก้าวไปศึกษาต่อหรือว่าทำงานต่อ ความตั้งใจเราอะค่ะ ไม่มีคำว่าสูญเปล่า ขอให้เราตั้งใจในทุกๆวินาทีนะคะ
รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ได้จบการศึกษาในวันนี้นะครับผม
ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกๆท่านที่คอยให้ความรู้ คอยดูแล คอยให้คำปรึกษา อาจารย์ดูแลพวกเราดีมากๆ ขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเราทุกๆอย่าง อยากจะขอบคุณคุณลุงยามกับคุณแม่บ้าน
ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์ผู้สอนทุกท่านค่ะ ที่มอบความเมตตา ความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้านใดๆก็แล้วแต่ค่ะ อาจารย์ให้ความอบอุ่น มอบความดูแลอย่างใกล้ชิดจนทำให้พวกเราอะค่ะ ก้าวข้ามผ่านกำแพง ให้เรามายืนณจุดวันนี้สำเร็จการศึกษาในวันนี้
วิทยาลัยนี้ให้โอกาสกับดิฉันมากมาย ตอนแรกคิดว่าจะมาเรียนตามเพื่อนเฉยๆ แต่พอได้เรียนรู้สึกว่าวิทยาลัยนี้หาโอกาสให้เด็กมากขึ้นค่ะ ผอ.พยายามหาเส้นทางต่างๆ ให้นักเรียนมีเส้นทางทางที่ดีค่ะ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ผมไม่ได้บอกครับแต่ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
และสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับนักเรียนค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกันเองมากๆ ไม่ว่าจะตอนที่มีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆนะคะ หนูสามารถเข้าไปหาคุณครูผู้ที่มีประสบการณ์ได้ เพื่อขอคำแนะนำและแก้ไขปัญหาได้ ตรงนี้นะคะรู้สึกซาบซึ้งมากๆ ดิฉันนะคะจะนำความรู้ที่คุณครูได้ให้ทุกท่านไปต่อยอดในชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาพบกัน ภาพถ่ายไม่นานก็หายไป แต่ภาพในใจไม่มีวันหายไปจากความทรงจำค่ะ
ผมอยากบอกว่าการที่ผมมาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสาวิตผมต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่คอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือผมทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือเรื่องส่วนตัว อาจารย์ทุกท่านเปรียบเสมือนพ่อแม่และพี่ที่คอยแนะนำและส่งเสริมผมไปในทางที่ดี ผมคิดว่าผมโชคดีแล้วที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ ผมจึงได้รู้จักครอบครัวที่ดีและอบอุ่นแห่งนี้ ผมขอขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ส่งผมไปอีกขั้นจนได้ทุน100%เรียนต่อที่เซาท์อีสต์บางกอก
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่า ทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นะคะได้ผ่านมืออาจารย์ทุกท่านมาเป็นอย่างดีเส้นทางต่อไปเนี่ยนักเรียนต้องยอมรับตนเองนะคะว่าทุกๆคนที่เป็นเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ได้กล่าวไปเนี่ยเป็นทักษะการใช้ชีวิตในวิทยาลัยในด้านของการเรียนการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเส้นทางพวกนี้แหละที่จะนำนักเรียนหรือว่าผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนเนี่ยไปสู่เส้นทางที่ใช้ทักษะชีวิตจริงขอให้ภูมิใจวันนี้เราก้าวเล็กๆก้าวผ่านไปได้ ต่อไปเราจะมีก้าวที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจวิทยาลัยของเรานะคะเด็กๆบอกว่าได้เรียนมาที่นี่หลายปี2 ปีบ้าง3 ปีบ้าง5 ปีแล้วเมื่อกี้ก็พี่พลอยบอกว่า15 ปี นะคะนั่นก็เป็นการเครื่องหมายการันตีอย่างหนึ่งว่าทั้งโรงเรียนสหวิทย์และวิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริหารธุรกิจได้มีความภาคภูมิใจนะคะที่นักเรียนกล่าวออกมาแบบนั้นนะคะและขอสัญญานะคะว่า สถาบันแห่งนี้จะดูแลนักเรียนรุ่นต่อๆไปเป็นอย่างดีต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ